สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรากลับมาเกม onmyoji arena นะผมใน part ที่ เจ็ดสิบสี่ กันแล้วนะผมนะสำหรับตัวละครใน part นี้นะผมที่เพื่อนๆ request กันเข้ามานะผมก็เป็นตัวละครจากตำแหน่งที่ผมชื่นชอบนะผมนะใช่แล้วฮะมันคือสาย support นั่นเองอันนี้ <laughs> ใครจะไม่ชอบวะวันๆไม่ต้องทำอะไรเดินตามตูดเพื่อนอย่างเดียวแม่งแถมได้ เอ็ม วี พี ง่ายต่างหากก็สำหรับตัวละครในตำแหน่ง support ในวันนี้นะผมที่เราจะหยิบมาเล่นกันนะผมนั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่าคะโชฟุเก็ทสึนั่นเองนะครับนะ อ่านี่ก็เป็นร่าง skin ที่แบบว่าค่อนข้างจะนำเสนอ <laughs> แลกมาด้วยความอดทนนะนี่ <laughs> สายฟรีแม่งลำบากนิดนึงกว่าจะเก็บตั๋วม่วงได้แต่ละใบเนี่ยแม่งอ่าโอเคแต่ไม่เป็นไรครับผมเรื่องนั้นอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นกันนะสำหรับตัวละครคะโชฟุเก็ทสึนะครับตัวละครตัวนี้ผมอาจจะออกเสียงยากนิดนึงนะผมต้องขออภัยด้วยอันนี้นะแต่เห็นว่ามีคุณผู้ชมเรียกว่าน้อง hana ด้วยนะเออถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเรียกว่าน้อง hana บ้างละกันนะครับเออน้องดอกไม้ใช่ไหมอันเนี้ยเออเรียกง่ายกว่าเยอะเลยอะ <laughs> เรียกคะโชฟุเก็ทสึแล้วมันแบบกลัวลิ้นมันจะพันอะ อันดับแรกจอง support support ตัวไหนวะเดี๋ยวก่อนนะคะโชฟุเก็ทสึอยู่ไหนวะ <laughs> บอกแล้วอย่าให้อ่านแม่งลิ้นมันพันเดี๋ยวก่อนนะก๊อป rune ก่อนเฮ้ย item มันค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะเลยว่ะอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะจริงๆตัวละครตัวนี้เอาไปเล่นในตำแหน่งเออเขาเรียกไงนะตำแหน่งเวทได้ด้วยนะฮะอันนี้เออเป็นตัวเลนกลางก็ได้นะครับอันนี้แล้วถ้าจะออกของเวทแรงๆนี่ต้องอันไหนอ่ะ <laughs> เออถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาเป็นเซตสองแล้วกันอ่ะเดี๋ยวมัวแต่เลือกเดี๋ยวไม่ได้เล่นกันเฮ้ยเลน top เลนกลางเลนโอ้ยมากันครบตี้ครับผมอันนี้โอ้ยฝั่งนู้นโอ้โหฝั่งนู้นโยโตฮิเมะว่ะ skin วิงวิงมาเลยอันนี้โอ้โหแล้วโดเรมอนตัวนั้นมันคือตัวอะไร <laughs> เอามันเป็นทานุกิเหรอเราไม่ใช่โดเรมอนโธ่นึกว่าโดเรมอนโอ้โหแล้วฝั่งนู้นก็ตัวโหดเหมือนกันนะเนี่ยเจอน้องหมาว่ะน้องหมานี่คนเล่นเป็นนี่ก็ spam skill ไกลๆแบบโอ้โหแบบไม่ได้เล่นน่ะเออ skill ค่อนข้างแรงด้วยนะเอาจริงๆแล้วอะยังไงก็ได้นะเพื่อนๆฝากแบกด้วยอันนี้มาพร้อมพร้อมพร้อมไปลุยกันดีกว่าพวกเราวันนี้ช่วงนี้ลิ้นผมพันค่อนข้างบ่อยนะต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมรู้สึกว่าช่วงนี้ตอนอัดคลิปเกมนี่คือแบบลิ้นพันบ่อยมากนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งผมพูดเร็วด้วยมั้งแต่ว่าผมก็พูดเร็วเป็นปกติแล้วนะทำไมลิ้นถึงพันวะแต่เอาจริงตอนที่แบบว่าเขาเรียกไงนะตอนคุยกับเพื่อนตอนคุยกับคนนู้นคนนี้นี่ลิ้นผมก็ไม่ได้พันอะไรขนาดนี้นะเนี่ยเออทำไมมันเป็นทุกครั้งตอนอัดเกมว่าตื่นเต้นเหรอยังไง <laughs> โอ้ยเกือบตายเฮ้ย น้องอากุโร่รอดไม่รอดอันนี้เดี๋ยวยังไงเฮ้ยโอ้หิวหิวมากโอ้โหมันไม่ อีมันเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บกูตาย <laughs> ต้นเกมมาก็เดือดกันแล้วอะไรวะเนี่ยผมเสีย spell หมดเลยอะโอ้โหอะไรมันจะเดือดขนาดนั้นวะจริงๆเมื่อกี้ส่วนหนึ่งมันเป็นความผิดผมด้วยแหละเออผมไปยืนเอออยู่ตรง buff เขียวฮะไปยืนรอป่าคิดว่าป่าจะมาเออฟาร์ม buff เขียวไงลืมดู minimap ฮะเนี้ยเออไม่เห็นว่าป่าเขาจะไปเอา buff blue นะครับอันนี้เราทำให้แบบ carry อยู่คนเดียวแล้วแม่งก็เกือบตาย <laughs> ประเด็นคือเกือบตายยกตี้ด้วยแม่งเฮ้ยตอนนี้น้อง support เขาหายว่ะแป๊บนึงนะเอามาแล้วเมื่อกี้อะไรเพื่อนไปตอบเฟซหรอหรือยังไง โบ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 เอาปะล่ะเอาปะล่ะเฮ้ยโอนิกิริยืนทำแปะอะไรล่ะ <laughs> โอ้โหทำจังหวะให้ต้องนานแม่งเอ้ยกูได้ first blood เป็นไงล่ะฮะ support ตัวนี้มันเอาเรื่องนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ยังไงยังไงโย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  ทำไมลิ้นมันพันบ่อยจังวะเบื่อว่ะแม่งจะพูดจะออกเสียงอะไรแต่ละอย่างนี่คือแบบโอ้โห สุดเซ็งเลยต้องขออภัยด้วยนะผมคุณผู้ชมฮะถ้าเกิดว่า part นี้ลิ้นผมพันเยอะเกินไปประการใดอันนี้หรือว่าต้องพูดช้าๆว่าเออค่อยๆเล่นไหมค่อยๆเล่นค่อยๆพูดไหมเนี้ยเออพูดช้าๆแต่แม่งพูดช้าก็ไม่ใช่สไตล์เราเลยว่ะเออเป็นคนพูดเร็วซะด้วยสิอันเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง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 ฮาคุโร่น้องฮาคุโร่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยมันไม่ได้ไหม มันไม่ได้ไหมอุ้ยเกือบได้เกือบได้ยังไงยังไง ยังไงโอ้ย โอ้โหแม่งค่า support ฝั่งนู้นได้แต่ว่าแลกกับ carry เราแม่งไม่คุ้มเลยแต่อย่างน้อยๆก็ได้ passive น้องหมาอยู่ฮะเมื่อกี้ passive น้องหมาเป็นเออเขาเรียกกันนะตายเกิดเป็นบ้องไม้ไผ่อันนี้ <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงอ่ะแต่น้องก็กลายร่างเป็นบ้องไม้ไผ่ได้อ่ะเออแล้วก็แบบเขาเรียกไงมันเป็น passive กันตายช่วงหนึ่งอ่ะแต่จริงๆตอนที่กลายร่างเป็นบ้องไม้ไผ่นี่ก็คือยังตีได้อยู่นะยังสามารถฆ่าได้อยู่อันเนี้ยมันก็ไม่เชิงแบบกันตายหรอกแต่ก็คือเหมือนแบบว่า นะนั่นแหละ <laughs> อุ้ยเขาเวลหกแล้วน้องฮาคุโร่ใจเย็น เรากำลังไปโอ้ยอย่าหยุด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 จบจ้าบ carry กูได้แล้ว <laughs> เฮ้ยยังไงดีโอ้น้องฮาคุโร่เพิ่งมาแม่งจะโดนจวบจ้าบตายอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยตัวเวทเรามาตัวเวทเรามาอันเนี้ยตัวเวทเรามาช่วย โอ้ยอย่างน้อยก็มาช่วยไล่ให้ก็ยังดีฮะอันเนี้ย ยังไงยังไงยังไง นี่เนี่ยโดนมีฮิวกดฮิวมีโล่กดโล่ฮะนี้ อ่ะมามามาแล้วเมื่อไหร่ของ sup ผมจะขึ้นได้วะเนี่ยแป๊บนึงนะ โอ้โหเดี๋ยว ulti ไม่โดนด้วย สวยเช็ด เดี๋ยวก่อน โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวยังไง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 ดี เฮ้ยเฮ้ยน้องฮาคุโร่ยังรอดน้องน้องน้องฮาคุโร่แม่งไม่เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเกือบไปแล้ว <laughs> โอ้น้องฮาคุโร่เมื่อกี้แม่งไม่ได้มารับโล่เราแต่ไม่เป็นไรน้องยังรอดอยู่อันนี้น้องฮาคุโร่เหมือนเออคิโยฮิเมะมันมานะเหมือนน้องงูมาอันนี้เดี๋ยวเรายืนดักรอตรงนี้ให้ ถ้าเกิดว่ามีมาแล้วก็เราจะรู้เราจะเห็นก่อน นี่แน่โบะ เอ้ยเรียบร้อยไม่ได้กินไม่ได้กินบอกเลยว่าไม่ได้กินอันนี้อย่าอย่า อุ้ยแล้วธนุกิมาทำไมเนี่ย <laughs> แล้วโดเรมอนมาทำไมเนี่ยแม่งเอ้ยโดนลุมชิบหาย เดี๋ยวระวังนะเพื่อนธนุกิมันกำลังไปอ่ะ โอ้ยเจ็บเจ็บแม่งผมก็ดันไป up skill หนึ่งนำตลอดเลยว่ะลืมลืมเดี๋ยวผม up เป็นในส่วนของ skill สองก่อนแล้วกันนะเพราะว่า skill สองมันให้โล่ด้วยนะฮะไม่แน่ใจว่ามันช่วยได้มากน้อยขนาดไหนอันนี้แต่คิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะอยู่เดาคิดว่านะ อุ้ยนกมันจิกไม่โดนน่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่า skill หนึ่งนะฮะ skill สร้างความเสียหายโดนศัตรูนะครับอันเนี้ยมันจะทำให้ skill สามเอ่อเขาเรียกไงนะฮิวแรงขึ้นนะครับอันนี้เออถือว่าเป็นข้อดี เออยังไงดียังไงดีกลัว <laughs> เฮ้ยตานี้มันตึงไปไหนเนี่ยเฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้ตึงขนาดนั้นนี่หว่าดูสกอร์ดิสกอร์ทีมเรานำนะเนี่ยสิบสองสามว่ะ แต่สภาพเลนล่างคือมันตึงจัดเลยนะคือแบบว่ามันค่อนข้างจะออกจะเสียเปรียบนิดนึงอ่ะออกแนวเหมือนจะโดนกดเลนนิดหน่อย ฮาคุโร่เรากลับไหมเพื่อนเราไม่มี mana แล้ว mana หมดแล้วอะ mana เราบ่มีแล้วอะบ่เบแล้วอันนี้ฮาคุโร่ถอยเถอะเราขอร้อง please เราจะตายเราไม่อยากตาย <laughs> เราไม่อยากตายความตายมันน่ากลัวนะเพื่อน เฮ้ยล่อมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเออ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 เดี๋ยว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 จังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงยังไง ulti ulti อันอัน ulti เอ้ยเรียบร้อยโอ้โห สุดยอด เอ้าเดี๋ยวโอ้โห ulti เราที่คิดว่าสวยเจอ ulti น้องโมโมเข้าไปสวยกว่าอันนี้เฮ้ยเราไม่มีอะไร take care เพื่อนแล้วอะแป๊บนึงนะเฮ้ยแต่น้องหมาตายนะเนี่ยเฮ้ยแต่เลนบนสภาพเหมือนจะโดนกดนิดหน่อยนะอันเนี้ยใช่ไหมเฮ้ยแต่ก็ไม่ได้โดนมากนี่หว่าแต่น่าจะโดนย้ำเลนบนแน่เลยอะ มันหายแล้วเพื่อนโอ้ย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 เออ ไม่ไม่จริงไม่จริง <laughs> เดี๋ยว ยังไงยังไงโอ้ยเดี๋ยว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 เออ ulti ไปก่อนแล้วกันโดนมาไม่รู้โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เดี๋ยว กูหลายโอ้ยแล้วเดี๋ยว โอ้โหรอดรอดยังรอดอยู่โอ้โหยังห้อยพระรอดอยู่อันนี้แล้วเราแล้วเราจะไปต่อดีเหรออันเนี้ยไปต่อหรือพอแค่นี้ถามตัวเองดูซิอันเนี้ยไปดีกว่าเนี้ย <laughs> อยากได้ assist แต่ว่าเฮ้ยได้ได้ได้อยากได้ต้องได้อยากได้ต้องได้ <laughs> เฮ้ยน้องงูเกือบตายอันเนี้ย เฮ้ยน้องงูไม่มีขาทำไมเลื้อยเร็วจังอะโอ้ไม่ทันแล้ว โอ้โหเสียใจ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรการวอเมื่อกี้เหมือนได้เรื่องได้ราวอยู่เนี้ยเราถอยนะเพื่อนฮาคุโร่จังเฮ้ยแต่ฮาคุโร่เขาได้ว่ะเนี้ยเออแค่ carry เราได้แล้วก็พอใจอันนี้ เราจะเอาปลาดุกตัวนี้กันกี่โมงอะเพื่อน <laughs> อยากได้ไหมอยากได้ไหมเอออยากได้ไหม นี่นี่เดี๋ยวเราแทงให้เดี๋ยวเราแทงให้ฮาคุโร่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปกับฮาคุโร่จังดีกว่านี้เออไม่ได้ไม่ได้เป็น support ต้องอยู่กับ carry ครับผมอันนี้แต่น้อง support ฝั่งนู้นเขาทิ้งเขาเขาทิ้ง carry ไปแล้วว่ะโอ้โหนายเป็น support ที่แย่มากเลยอะเพื่อนทำไมนายทำอย่างเงี้ยทำไมนายปล่อยให้ carry อยู่คนเดียวอย่างนี้ล่ะฮือเดี๋ยว เดี๋ยว ชดโตมัตเต้เดี๋ยวโอ้ carry กูตาย <laughs> จังหวะนี้ แล้วแล้วศพต่อไปเป็นใครเป็นกูสิอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนใจเย็นเย็นเย็นเลยเนี่ยเย็นเย็นเดี๋ยวก่อนโอ้โหเดี๋ยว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  วาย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 ยังไงยังไงไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่กูไกลปูอันนี้ <laughs> มันกี่ตัวเมื่อกี้ที่ลุมกระทืบ carry ผมมาสี่ตัวป่ะหรือมาห้าเลยวะ ผม ulti ไปแล้วด้วยดิยังไงดีอะ ยังไงดีอะจังหวะเนี้ยไม่มีฮิวด้วยไม่มีโล่ไม่มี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 นี่หว่ามีโล่อันนี้อยู่เออมีโล่ spell อยู่นี้แป๊บนึงนะ โอ้ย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  เดี๋ยวนะ มาไหมมาไหมคิดว่ามาไหม เฮ้ยมาเฮ้ย จวกเขาให้นี่แน่โดนจุงอะนะจุงอะนะ เฮ้ยมาทำไมไม่รู้หรือว่าอยู่กันกี่ตัวฮือ เฮ้ยเกินไปเป้าเกินไปเป้าเนี้ยเกินไปเป้าโอ้โหผม ulti ได้แค่ตัวเดียวว่ะแม่งเลยเมื่อกี้แม่งวงดีแล้วแต่ว่าแบบมันเดินถอยกันอันนี้เดี๋ยวก่อนนะผมอยู่ข้างๆฮาคุโระจะอยู่ข้างๆกันเสมอมาอันนี้ โจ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 ยังไงยังไงยังไง ยังไงเฮ้ยเฮ้ยน้องฮาคุโระจะตายน้องฮาคุโระจะตายไม่ได้ไม่ได้ต้องคอย take care นี่ในงำ ไปหมดหมดหมดตี้หมดตี้อุ้ยหมดตี้จริงเหลือน้องเหลือน้อง support เฮ้ยเอาว่าอย่างนี้เราก็ได้ assist แบบเบิ่มเบิ่มดีจบเลยไหมอันเนี้ยจบเลยเหรอเร็วไปป่ะ <laughs> รู้สึกว่ายังไม่ได้พูดอะไรเลยที่แน่ๆคือยังไม่ได้อธิบาย skill เลยเนี่ยโอ้ยแล้วไปเลยแล้วไปเลยโอ้โหโคตรเดือดโคตรเดือดโคตรเดือดโคตรดุอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงยังไงยังไงเกิดมากันไหมเกิดมากันไหมถอยถอยก่อนไหมถอยก่อนไหมเฮ้ยไม่ถอยว่ะ เฮ้ยเรียบร้อย จี จี ครับวันวันไม่ทำอะไรเดินเกาะตูด carry อันนี้ <laughs> เฮ้ยอิสยาได้ เอ็ม วี พี เหรอโอ้โห สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เลยเหรอไม่ตายด้วยนะอันนี้ฆ่าไปเก้าตัวเฮ้ยเล่นดีเล่นดีเล่นดีครับผมอันนี้อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับตัวละครคะโชฟุเก็ตสึนะครับผมหรือว่าน้องฮานะนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูข้อมูลโดยรวมของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะผมว่าตัวละครตัวนี้จะมีข้อมูลเนื้อหาโดยรวมยังไงกันบ้างนะผมนะเรามาเริ่มจาก skin ของตัวละครตัวนี้กันก่อนละกันนะครับผมนี่ก็เป็น skin ร่างแรกของน้องเขานะครับผมนะนี่ก็เป็น skin ร่างย้อมสีนะครับผมนะอันนี้เป็น skin ร่างอีโว skin ร่างอีโวเหมือนเอ่อโฮโอกะเลยอันเนี้ยเออ <laughs> อันนี้เป็น skin rare นะครับส่วน skin นี้แม่งก็เหมือนยูกิโอนะอันเนี้ย ส่วนอันนี้เป็น skin ตรุษจีนนะครับผมนะ skin ตรุษจีนแม่งเหมือนเลนาร่าแล้ว <laughs> เลนาร่าใน Elden Ring อันนี้ <laughs> ส่วนอันนี้เป็น skin ย้อมสีของ Elden Ring เอ้ยไม่ใช่ <laughs> skin skin ย้อมสีของเอ่อตรุษจีนอีกทีนึงนะครับผมนะอันนี้เป็น skin ของ student นะครับผมนะเป็น skin ธีมโรงเรียนนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็เป็น skin ฤดูร้อนนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเล่นอะไรกับตัวละครตัวนี้ได้บ้างนะผมนะ
悩み事を抱えておいでなら、絵の中で一休みいたしませんか？
อ๋อถ้ากดตรงเท้าน้องเขาจะกลายเป็นอันนี้เลยเหรอเข้าไปในภาพวาดแบบถาวรเลยเหรอเนี่ย <laughs> เอ้เราก็นั่งรอดูตั้งนานว่าทำไมน้องเขาไม่ออกมาสักทีวะเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้ได้ เอ็ม วี พี นะผมน้องเขาจะโชว์ท่าทางไงมาดูกัน อ่ะได้เวลามาอ่านประวัติกันแล้วนะผมสำหรับประวัติของน้องฮานะนะครับน้องดอกไม้เฮ้ยสั้นนิดเดียวเองสบาย <laughs> แม่เปลี่ยนเสียงอย่างเร็วเลยโอ้โห ก็มันสั้นน่ะชอบอ่ะ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้สั้นขนาดนั้นหรอกแต่ก็คือมันก็สั้นน่ะเออทำให้แบบว่าเขาเรียกไงนะพักหายใจหายคอได้อยู่นะฮะนี้เออมามาเริ่มอ่านกันเลยนะสำหรับประวัติของตัวละคร คะโชฟุเก็ทสึนะครับหรือว่าน้องฮานะนั่นเอง
สาวน้อยในภาพวาดผมยาวสลวย รอบกายรายล้อมไปด้วยนกน้อยและมวลดอกไม้ ใบหน้าจิ้มลิ้มดวงตาสดใส ดูราวกับจะชักชวนให้เราเข้าไปในภาพวาด เมื่อมองนานๆก็จะเคลิบเคลิ้มไปโดยไม่รู้ตัว ร่างกายล่องลอยไปบนริ้วเมฆ จากนั้นเพียงพริบตาเดียวข้าก็เข้าไปอยู่ในภาพเสียแล้ว ในภาพวาดมีเสียงนกร้องและกลิ่นหอมของดอกไม้ มีทิวทัศน์เขาอยู่ไกลๆ ธารน้ำใสราวกับท้องฟ้า ลำน้ำน้อยๆที่ไหลริน ใสสะอาดราวกับกระจก ในนั้นมีปลาแหวกว่ายอยู่ราวสิบตัว บ้างอยู่นิ่ง บ้างว่ายไปมาอย่างอิสระเสรี เมื่อเดินไปตามริมตลิ่ง สาวน้อยร้องเพลงด้วยเสียงกังวานใส ราวกับเสียงกระดิ่ง นกน้อยต่างก็มาฟังกัน ดอกไม้ใบหญ้าก็สดชื่นงอกงาม สาวน้อยดูเอียงอาย นางยิ้มโดยไม่ได้พูดอะไร ทันใดนั้นเสียงเพลงก็หายไป ฟ้าค่อยๆมืดลง เมื่อหันไปดูอีกครั้งก็ไม่เห็นเธอเสียแล้ว ช่างน่าเสียดายนัก ข้าไม่ละความพยายาม แต่ไม่ว่าจะตามหาเธอเท่าไหร่ก็ไม่พบ ทั้งเดินลัดเลาะไปตามลำน้ำ ข้ามเขาไปหลายต่อหลายลูก แต่ก็ไม่ประสบผล ข้าจึงจำต้องออกจากภาพวาด กลับมายังโลกแห่งความเป็นจริง เมื่อมองกลับไปยังภาพวาดนั้น ก็เห็นเพียงสาวน้อยที่ยิ้มตอบกลับมา และแววตาสดใสของเธอ เหมือนเมื่อแรกพบ เคยมีคนกล่าวว่า ภาพลวงตาสะท้อนออกมาจากจิตใจ คนที่รักสงบ ก็จะเห็นทะเลสาบและป่าไผ่ที่เงียบสงบ คนที่มีความหวาดระแวง ก็จะมองเห็นแต่ปีศาจและวิญญาณชั่วร้าย ความคิดต่างๆที่อยู่ในจิตใจ ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า ดังนั้นภาพลวงตาที่เห็นก็เป็นเพียงความต้องการของจิตใจเท่านั้นเอง
อ่าโอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับเกม Onmyoji Arena นะผมใน part ที่ เจ็ดสิบสี่ นี้นะผมนะสำหรับตัวละครตัวต่อไปนะผมที่เพื่อนๆ request กันเข้ามานะผมใน part หน้านะเดี๋ยวผมจะแปะเงาไว้ให้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มาทายกันแล้วกันนะ <laughs> ก็มาลองทายกันดูแล้วกันนะฮะนี้แล้วก็ต้องขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกหรือ member เข้ามาด้วยนะครับวันนี้นะคนที่แนบติ๊บมาในช่องคอมเมนต์ด้วยนะผมนะอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับวันนี้เออถือว่าช่วยกันได้เยอะมากๆเลยนะวันนี้นะขอบคุณมากๆนะครับอ่ะโอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะมีคลิปอะไรครับผมสวัสดีก็เสร็จครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
うつつやたゆたい。はせる思いたどる無ばたまの夜を。